วางไว้แม่โอ้ยมาแล้ว ฉันชอบกินผักฉันชอบกินผักว่างั้น ก็ดีนะ
วัวเขาจะ
ไม่ได้นอนเหรอ
นอนไม่นอนนอนไม่หลับเนี่ย
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงวัวหรอกเป็นห่วงปลาแล้ว สวัสดีครับวันนี้นะเรามาบ้านสวนกันอีกแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงบ้านสวนครับทุกคนวันนี้นะแวะมาซื้อเห็ดนะครับ วันนี้มาถึงโรงงานเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าเจ้านี้จะเป็นเจ้าประจำของเรานะครับที่เราซื้อกันตลอดเลยนะปกติอ่ะผมอ่ะไปซื้อที่ตลาดปลานะครับแต่ว่าวันนี้ เราอ่ะอยากมาถึงที่เขาเลยนะครับก็เลยแวะมาดูโรงงานเขาด้วยก็เลยเนี่ยวันนี้ซื้อกลับไปนะครับ100นะครับผม100ก้อนนะครับเชื้อเห็ดของเราวันนี้ที่รับไปนะครับเดี๋ยวเอาไปเติมของเก่าที่บ้านสวนและเอากลับกรุงเทพด้วยนะครับโอ้โหช่วงนี้ได้กินเห็ดแบบเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหลือจากนี้อาจจะแจกจ่ายนะครับแล้วก็แบ่งขายไปนะครับอย่างชุดก่อนเนี่ยที่ซื้อไปนะครับเราก็ทำการแบ่งให้เพื่อนบ้านกับคนที่เรารู้จักไปทานกันด้วยทุกคนบอกว่าอร่อยและเห็ดสดมากนะครับคนตอนนี้เรามาถึงโรงงานเลยนะครับใครสนใจนะครับเชื้อเห็ดแบบนี้นะติดต่อได้ที่เบอร์น้องเนยเลยนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับหรือว่านัดรับที่ตลาดปลาบ้านโป่งก็ได้นะครับเสาร์อาทิตย์นะน้องเขาไปขายทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับบอกเลยว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตนะครับทุกคนเมื่อกี้สอบถามพี่สาวนะบอกว่าที่นี่นะครับทำเชื้อเองด้วยนะครับเห็ดออกมาค่อนข้างดีนะครับ โอ้พี่นี่กรอกได้วันหนึ่งนี่กี่ก้อนครับเนี่ย
พันกว่าก้อน แล้วแต่ขี้เลื่อยน้อยขี้เลื่อยมาก
มาตอนนี้เรารับไปกี่ก้อนนะแม่เดือน
100ค่ะ
ครับผมนี่เลยนะฮะ ทุกคนตอนนี้นะเราได้เชื้อเห็ดไปแล้วนะครับ100ก้อนนะครับนี่เลยคือบอกเลยว่าพี่ๆที่นี่ให้ความรู้ดีไว้เดี๋ยวมีโอกาสพวกเรานะครับจะมาขออนุญาตถ่ายคลิป
อืม
เก็บข้อมูลไปให้ดูว่าการดูแลตั้งแต่ต้นแล้วก็ควรให้ฮอร์โมนอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน
ได้ อือฮึ ค่ะ
คือวันนี้มาแล้วเจ้าของเขาไม่อยู่
ค่ะ
เราก็ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆแล้วไม่กล้าไปเจาะมากนะครับทุกคนเพราะบางอย่างมันคือความลับของเขานะครับ
อืม ใช่
อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวถ้าเกิดเจ้าของเขาอนุญาตเมื่อไหร่เดี๋ยวพามาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาดูวิธีการทำของเขานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปตลาดปลากันนะครับทุกคน เพื่อที่จะไปซื้อออกซิเจนนะครับไปติดตั้งให้กับปลาที่บ่อของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้นะเราขับรถมาถึงตลาดปลาวิลเลจแล้วนะครับคนตอนนี้นะเราก็ได้แล้วนะครับจะเป็นแอร์ปั๊มนะครับ
ออกซิเจน ค่ะ
รุ่น LP60 นะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ในบ่อปลาของเรากันนะครับนี่ตัวนี้ราคา 2,000 กว่านะทุกคนนี่ครับทุกคนราคาของเขานะตัวนี้นะ 2,400 บาทนะครับตัวหัวนี่หัวละ80นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันที่บ้านสวนของเรานะครับดูแล้วไม่น่ายากแม่
อือฮึ
แต่ว่าต้องเก็บไว้ในร่มแค่นั้นเองนะครับแล้วแม่เดือนไปได้อะไรมาเมื่อกี้
ได้ อันนี้แร่ธาตุกระตุ้นดอกเห็ดค่ะ
อ้าวเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเห็ดเขาต้องให้พวกนี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีอาหารเสริมเห็ดดีพร้อม
อ๋อทำให้เห็ดเนี่ยเขาเจริญเติบโต
ใช่
เร่งดอกว่างั้นแล้วก็ให้เขาแข็งแรง
อืม อ่ะฮะ
จริงๆเห็ด1ก้อนนะครับทุกคนใช้เวลาเนี่ยอยู่กับเราได้ประมาณ 5-6 เดือน ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวต่อไปนะเราจะกลับไปที่บ้านสวนเราไปทำงานกันเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งนะครับตัวปั๊มออกซิเจนของเรานะครับนี่เลยก็เหมือนเดิมครับวันนี้ช่างถามาดูแลอีกแล้วนะครับ อันนี้ช่างถาแนะนำมาด้วยทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วที่บอกว่าต้องทำประกันชีวิตด้วยนะ <laughs> คลิปนี้เราต้องทำประกันชีวิตไหมช่าง
นี้ต้องไปทำบุญเยอะๆครับ
เหรอ <laughs> ช่างถามาช่วยนะก็คือปั๊มตัวนี้นะครับช่างถาเขาใช้อยู่นะครับเขามีบ่อปลาเขาก็แนะนำมานะครับบอกให้เป็นตัวนี้นะ PL60 นะครับก็วิธีติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราใช้เป็นสายยางนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสายยาง4หุ่นนะช่างเนาะ
ใช่ ครับ
จริงๆอันนี้มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่ต่อสายแล้วก็เอาไปโยนไว้ในบ่อก็คือใช้ได้แล้วนะครับเคยเจอไหมเอาปั๊มออกซิเจนไว้ในเล้าไก่ จริงๆวางอย่างนี้เลยก็ได้นะเนี่ยวางในนี้เลยก็ดีช่าง ปลอดภัยด้วยไม่หายนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็เสียบปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับไหนลองจุ่มดูได้ช่างมันเป็นไง อ่ะนี่นะครับทุกคนเราก็ใส่ออกให้ปลาเราแบบนี้เลยนะกระหึ่มมากเลยนะ <laughs> อย่างนี้ก็คือช่วยเขาได้เยอะเลยใช่ไหมช่าง
เยอะมาก
นี่ต้องถามช่างถานะว่าเขานี่เรียนเกษตรมานะครับใช่ไหมช่างเชื่อไหมเขามีบ่อปลานะครับบ่อปลาเขาก็เหลือตัว2 นิ้ว <laughs> นี่พอพูดเรื่องนี้เขาร้องเฮ้ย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 
ลองว่านดูได้เลย
นี่ ไม่ถามว่าทำไมช่างถาเขามาช่วยคือหนึ่งเขาเรียนเกษตรมาทุกคนแล้วก็
เขาว่าง
เขาว่าง <laughs> เขาว่างก็นี่แหละวันนี้ได้ช่างถามาช่วยอีกแล้วนะครับคือต้องขอบคุณจริงๆแหละมีหลายคลิปที่ช่างเขามาคอยดูแลช่วยเหลือตลอดนะครับเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนนะที่แบบน่ารักมากนะครับทุกคนนี่แหละวันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยจะไปเคลียร์หน้าเห็ดแล้วก็ปักเสาโซลาร์เซลล์เพิ่มอีกหนึ่งเสานะครับไว้มุมโน้นเลยนะครับเพราะว่ามุมโน้นเนี่ยมันเป็นมุมอับที่ไม่มีแสงสว่าง
เวลาคนมาหว่านปลาจะได้เห็น
ใช่ครับเวลาเขามาขโมยปลาเราจะได้เห็น <laughs> ใช่ปะเนี่ย
คนหว่านปลาจะได้เห็น
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เราเนี่ย
คนหว่านปลาจะได้เห็นปลาชัดๆ
อ่ะ ตรงโน้นนะครับมุมโน้นเลยเดี๋ยวไปวางไว้ตรงโน้นอีกต้นหนึ่งครับโซลาร์เซลล์ก็จบละนะครับจะได้เพิ่มแสงสว่างเพราะตรงนี้ไม่ต้องติดเพราะว่ามีไฟถนนอยู่แต่มุมนั้นกลางคืนมันจะมืดๆอับๆหน่อยครับเดี๋ยวติดไว้นะครับหนึ่งดวงครับผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมาติดโซลาร์เซลล์นะครับกันที่ ปลายบ่อของเรานะครับ ไว้ตรงไหนดี แนวไหนดีพี่ผมว่าตรงโน้นดีกว่า นั่นน่ะ สวยเลยนะครับ
วัวเขาจะ
ไม่ได้นอนเหรอ
นอนไม่นอนนอนไม่หลับเลย
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงวัวหรอกเป็นห่วงปลาแล้ว <laughs> อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขุดไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะเราจะเทปูนกรอกนะครับโซลาร์เซลล์เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อตัวท่อน้ำบาดาลนะครับให้มันเป็นท่องอขึ้นมาเพื่อให้ตอนเติมน้ำนะครับจะได้มีออกซิเจนเข้าบ่อของเรานะครับ มันต้องอย่างนี้นะช่างนะ นี่นะครับทุกคนเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันมีฟองใช่ไหมช่างมันก็สร้างออกซิเจนได้นะ เดี๋ยวต่อไปนะฮะแม่เดือนบอกว่าขอเก็บเห็ดหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่เห็ดออกเพียบเลยแม่
ใช่
เริ่มจากไหนก่อนดี
โอ้นี่แฉะแล้วอ่ะดูดิ
ฝนลงไง
มันโรยใช่
อ่ะเก็บก่อนเลยแม่ โอ้โหชุดนี้ขอดูหน่อย
โอ้โรยแล้วเนี่ย
อ่ะไป
เอาเก็บไว้ก่อนนะ
ได้ครับ อ่ะมานี่นะครับ ดีนะเรายังมาวันนี้ถ้ามาอีก2 วันไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย
อืม
โอ้แต่ชุดนี้สวยเนาะ บานแบบเต็มที่เลยนะครับ
ดูดิ โอ้โหนี่นี่สวย
นี่ อ่ะเก็บกันยาวๆนะครับ
แล้วเราจะเคลียร์หน้าเห็ดใหม่
ทั้งหมดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะอันนี้เก็บเลย
ข้างล่างก็มีนะครับ นี่ทำเป็นเล่นไหมนี่ได้เยอะนะแม่
อืม
โอ้โห
เกือบเต็มตะกร้า
นี่ยังไม่หมดแม่ยังเหลือนี่อีกข้างบน
ไหน เอา
เพราะเดี๋ยวแม่เดือนเขาจะเคลียร์ปาก
ให้เขาแห้ง นี่
อ่ะนี่นะครับทุกคน
โอ้โห
ได้ไปอีกแล้วนะครับนี่ได้เป็นมื้อเลยนะกินอ่ะ
ใช่นี่เยอะนะเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าแกงก็เป็นหม้อถ้าผัดนี่คือจานใหญ่เลยนะ
ใช่ครับอ่ะได้มาอีกแล้วนะครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันอีกแล้วนะครับนี่ขอขิงหน่อยเถอะ มะระนะครับมาครับทุกคน3ลูกเนี้ยคือเราห่อถุงไว้ไง
ใช่
แมลงเลยไม่กินนะครับได้แล้วยังไงได้กินแม่
เออ อ่ะฮะ
แล้วก็แอบมาเห็นเริ่มออกมาอีกหลายลูกแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บเพิ่มนะครับเอาถุงมาใส่ไว้นะ
ใช่ อืม ใช่
นี่อย่างเช่นแถวนี้นี่แม่เดือนมาใส่ไว้แล้วนะครับ1ลูกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นี่แม่
อืม
เฮ้ย
ฟักฟัก
ฟักนะครับอันนี้ มีลุ้นอีกแล้ว
ใช่ตรงนู้นลูกหนึ่งนี่นี่ใช่ไหมสามลูกแล้วนะฟักเราอ่ะ
ใช่แม่ อ่ะว่ากันไปทุกคนนี่เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้หน่อย
ใช่ อืม
ฝั่งนี้ที่ปลูกไว้เนี่ยคือเริ่มเลื้อยนะครับ
ใช่สวยเลยอันนี้เราปลูกใหม่งามมาก
ใช่ครับแล้วนี่บวบตกลูกแล้วทุกคนนี่เริ่มออกแล้วเห็นไหม
อืม
นี่ ตรงนี้ 2-3 ลูกแล้วนี่ก็ใช่นะครับทุกคนแต่ว่าเขาจะรอดอะไรยังไงเดี๋ยวว่านอีกทีนึงค่อยๆแหวกดู
นี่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 
เฮ้ยอันนี้ลูกใหญ่
อันนี้รอดแน่
แต่ว่าบวบอย่างที่บอกนะเราไม่ต้องไปทำอะไรเขา
อืม
นะครับ ปล่อยธรรมชาติเลย
อันไหนเหลืองๆเราก็เด็ดออก
ใช่ครับเนี่ยแล้วฝั่งนี้เขาเริ่มติดนะ
ใช่มีมะระด้วย
โอ้เพี้ ยก็เยอะนะทุกคนนี่
อืม
เพี้ยนี่ไม่ใช่ของกินนะทุกคน <laughs> เฮ้ยมะระขี้นก นี่ไง
เออ
เฮ้ยมะระขี้นกติดแล้วนี่เอาไปกินกับน้ำพริกนะ
ขมมาก
เราก็จะบอกว่าบวบที่ปลูกรอบนี้นะคือสมบูรณ์มากนะใบนี่โหไซส์ฝ่ามือเลยนะครับทุกคน
ใช่เขียวเลย
อันนี้เขาบ้าใบครับเขาไม่บ้าลูกเขาบอก <laughs> แหวกหาดีๆไม่จะไปเจองูเขียว
เออ
อ่ะ
งงเหมือนกันนะ
นี่นะครับเดี๋ยวค่อยๆดูไปครับทุกคน
อืม
แต่เขาสมบูรณ์มากเลยนะ
อันนี้กระเจี๊ยบมีลูกแล้วนะพ่อนี่
ไหน
นี่
ติดลูกแล้วนะครับ
นี่ อันนี้พี่สมพรมาปลูกให้นะนี่กระเจี๊ยบพันธุ์บ้านเขาเลย
โอ้โหมะเขือ
ไอ้ต้นเนี้ยเขาลูกใหญ่อยู่แล้วพ่อ
อ๋อพันลูกใหญ่นะ
ใช่ นี่
อันนี้ของเมเปิลนะครับ
ใช่
ลูกใหญ่มากนะครับ
อืม
นี่นะสองลูกได้แกงหนึ่งอะบอกเลย
อืม
นี่ดูลูกนะครับโอ้โห เอาเรื่องครับผม โอ้โหพอเขาแต่งนะ มันเริ่มแบบดูดีเลยนะแม่จริงๆมะเขือเขาบอกว่าให้แต่งให้ลูกขึ้นบนนะ
ใช่
อย่าปล่อยให้มันมีใบละอยู่ข้างล่างนะครับนี่ วันนี้เน้นเก็บมะเขือแล้วก็วันนี้ที่เก็บไปได้ลูกใหญ่ๆเลยนะ ขอดูหน่อยแม่
อือฮึ นี่
นี่นะครับไซส์ใหญ่เลยทุกคน
อ่อน
รู้สึกรอบนี้นี่เจอไซส์ใหญ่หมดเลยนะแม่นะ
ๆอืม
นี่นะครับ
ต้องดูดีๆนะ
มันแอบใช่ไหม
ใช่
นะตรงหน้าเลยเห็นปะ
อืม
กำลังกินเลยนะ
อืม
โอ้แล้วพริกก็แดงกำเลยนะ
มันยังมีอีกนะ
เนี่ยข้างหน้าแม่นั่นนะ
เออ
สองลูกลูกเบ้งๆเลยหาไม่เจอมองสกไกลเดินชนหัวแตกกันเลยไหนขอดู
นี่
นี่ได้ไปแกงนะครับ แกงเขียวหวานเนาะ
ใช่
ได้ยินไหมแถวนี้ถ้าไก่ไม่ออกไข่ก็เขียวหวานได้นะ
เขียวหวานใกล้
โอ้ชะเง้อมองกันใหญ่เลยอะไรว่าไก่ไก่
นี่
นี
เอ้ยรอ่บนี้ได้มะเขือเยอะนะ
ใช่แม่
นี่ได้แกงเลยนะนี่ ดูดิ
เนี่ยแบบมาทุกรอบก็ได้เก็บกลับไปกินทุกรอบนะครับ
3 วันเอง
นี่ดูแม่เดือนเขาเก็บนะครับอย่างมีความสุขเลยนะครับ ไหนขอดูมะเขือม่วงอุ้ย ลูกใหญ่มาก
ใช่
ว้าวเลยนะครับทุกคนมีกี่ลูกแม่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งปะ
นี่ตรงนั้น
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอาไปเลยไหม
เอาเลยเลยเก็บเลย นี่ตรงนี้ก็ลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งแม่ โหคิดเมนูออกยังแม่
แกงเขียวหวาน
ฮะมะเขือม่วงอะนะ
ก็แกงได้นะ
จริงเนี่ย
เออ
แกงได้หมดแหละกินได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง
กินได้
โอเค เก็บพริกนะครับ รอบก่อนโอ้โหเอามาทำต้มยำอร่อยมากนะครับ แล้วพริกเราดกนะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับทุกคนวันนี้ครับติดโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้แสงสว่างแหละนะครับตรงนี้ มาแม่เดือนเก็บอะไรเอ่ยดอกแคอีกแล้ว
ใช่
มุมมหาชนนะครับตรงนี้ไหนแม่
อืม
ว้าวเลยนะครับนี่ดอกแคนะครับโอ้ต้นนี้ดกแม่โอ้โหแหวกมาก็เจอเลยทุกคน
โอ้ ดูดิ
โอ้โห เก็บกันสนุกสนานนะครับ
แหวกดีๆ แหวกนี่
วันนี้พูดเรื่องงูเขียวกันอยู่
เออ
เขาเริ่มกลัวๆเวลาแหวกทุกคน
ดูดิ
โอ้โหพุ่มนี้เดือนดูข้างบนเดี๋ยว
อืม
นี่น้อยหน่าโตวันโตคืนเลยครับทุกคน
ใช
อุ้ย่มารอบนี้โต
ใช่หลายลูกด้วยพ่อดู
โตนะครับโตนะอุ้ยโตลูกนี้โตเลย
ไม่น่าจะแก่น
โห
น่าจะได้กิน
ใช่ครับเดี๋ยวเอาฮอร์โมนมาช่วยเขาหน่อย
อืม
นะครับ โหแม่ กิ่งนี้2
อืม
โน่นอีก1ป๊าดลูกนี้เบ้อเร่อเลย
ใช่ใช่นี่ไงนี่
นี่ได้กินแล้วนะครับเนี่ย
แล้วกำลังออกนี่ดอกเขาเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหม นี่ข้างบนนี้ก็มีอีกนะ
อืม
เขาสมบูรณ์นะต้นนี้แตกยอดนะสวยเลยนะแม่นะ
อืมใช่
นี่แม่เดือนเก็บแล้วนะครับจะบอกว่าต้นนี้ไม่ได้ปลูกไว้นะเขาขึ้นเอง เขาขึ้นมาเองนะครับ นี่ สายแม่บ้านชอบทำกับข้าวนี่รักเลยนะบอกเลยแล้วก็รอบก่อนนะครับต้นหอมของเรานะครับ
ใช่
นี่นะครับเราเอามาจากแปลงผักไฮโดนะครับเอามาลงดินนะครับทุกคน นี่นะครับ เริ่มแตกกันนะเดือนเนาะ
ใช่
ติดง่ายมากนะครับเนี่ยพวกผมเพิ่งเอามาลงดินกันนะครับ
โอ้ยหอมมาก
เดี๋ยวเราเอาเคลกลับไปกินหน่อยไหม
ได้
เนาะเคลเนี่ยตัวเนี้ยปูเล่นะครับปูเล่เนี่ยเอาไปทำข้าวผัดหรือว่า
อืม ก็มันผัดเหมือนคะน้า
เอาไปผัดผักก็อร่อย ใช่ครับมา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาเก็บกลับเลยนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับใบเขานะครับ เด้งเลยนะโอ้โหเคลอยู่ในโน้นเต็มเลย
แปลงนั้นก่อน
นี่เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อนทุกคน ผักชีฝรั่งนะครับ ติดสวยมากนะอันเนี้ยที่ผมไม่ตัดออกเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้เมล็ดของเขานะครับนี่สะระแหน่นะครับปลูกข้างบ้านนะครับดูอันนี้จะบอกว่ามันคือคะน้าดีๆนี่เองแหละทุกคน เนี่ยเราเอาไปผัดนะโอ้โหอร่อยมากนะครับ มันหนึบๆนะเดือนเนาะ
อืม
มันอร่อยนะเอาจริงๆนะ
กินเหมือนคะน้านั่นแหละ
ใช่แต่แค่ใบเขาใหญ่แล้วก็ลำต้นเขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
พอหักเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ลู่ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ
ใช่เขาก็จะเพิ่ม
ใช่ นี่นะครับ เก็บไปทีโอ้โหเอาไปผัดทีคืออร่อยมากแม่
อืม
อ่ะนี่ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเอาไปนะครับบางส่วนนะเราจะไม่เด็ดทั้งหมดนะทุกคน
มันเด็ดหมดไม่ได้
นี่โดนคนมั่งหนอนมั่งนะครับดูอันนี้คือเคลใบหยิกทุกคน
อันเนี้ย ดูดิ
นี่กาฟิลก็ชอบกินมากเลยนะ
อืม
ไอ้ที่เห็นด่างๆดำๆพวกนี้ไม่ใช่อะไรทุกคนอันนี้จะโดนน้ำส้มควันไม้ที่พ่อฐามาฉีดนะครับ
ล้างออก
อันนี้ก็คือเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะมากำจัดศัตรูพืชของเรานะครับ โอ้โหอันนี้พอก่อนแม่เหลือใบไว้มั่งนี่
งาม นี่เราต้องกินอ่อนๆแบบนี้เดี๋ยวจะไปผัด
ใช่ มาต้นนี้
อย่าซื้อไอ้ปลาเค็ม
นี่
รอบนี้จะผัดให้กิน
เคลใบหยิกเรามี3ต้นนะครับเคลปูเล่เรามี4นะครับ
เนี่ยเรา เนี่ยเราจะคัดแบบเนี้ยไปผัดเพาะ
ครับ สวยงามครับผม
หรือผัดรวมกันสามสายพันธุ์เลยก็ได้
ต้นนี้โอ้โหต้นนี้นี่ใบละถึงขอบกระถางแล้วนะครับ
วันนั้นแม่ก็เก็บจนแบบ
ลอยขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วแม่
เขาบอกยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกแม่
ก็เติมดินเติมอันนี้เติมดินอย่างเดียวนะเนี่ย
ครับ
เออ
นี่ทุกคนจะบอกว่าพอเราเด็ดใช่ไหมครับเขาก็จะแตกมาใหม่นะเห็นไหมเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับเขาจะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยต่อไปนะครับจะเป็นเคลไดโนนะครับทุกคน ไดโนก็คือแม่ขอดูหน่อยผิวเขาจะเหมือนไดโนเสาร์นะครับผิวหนังไดโนเสาร์เขาเรียกเคลไดโนนะครับอันนี้ก็เอาไปผัดอร่อยนะ
อืม ใช่
นี่นะครับ
อืม
บอกเลยมีบ้านสวนนะทุกคนเก็บกันปวดหัวเลยนะ
อืม
โหตอนทำตอนแรกจะบอกว่ามันเหนื่อยมาก แล้วพอมาถึงวันนี้คือโคตรมีความสุขอะเอาจริงๆนะ
อืม
นี่ผักบุ้งไม่ได้เก็บไปเลยนะวันนี้
เก็บไม่ได้แล้ว
เก็บไม่ได้แล้วคือ
เยอะ
แม่ <laughs> เยอะ
อืม
ชุดนี้ก็โอ้โห ได้กินแล้วครับ ในตะกร้านั้นเดี๋ยวเราไปให้ไก่ไปเปิดน้ำเข้าบ่อนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูวันนี้นะครับ ที่มาใส่ท่องอเพิ่มไปนะครับ เวลาเราดูดน้ำเข้าบ่อเนี่ย มันจะปล่อยน้ำออกมาจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ แล้วทำให้เกิดออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะครับไป น้ำที่เข้ามานะครับ จะอยู่ฝั่งโน้นเห็นไหม นั่นนะครับ เปิดแป๊บเดียวนะครับ น้ำก็เต็มบ่อแล้วนะครับ ผมพยายามถ่ายเทน้ำนะครับ มาทุกครั้งเราก็จะถ่ายเทน้ำทุกครั้ง พอน้ำมันล้นใช่ไหมตรงนี้จะมีท่อที่ปล่อยน้ำออกไปข้างนอกนะครับ น้ำก็จะมีการหมุนเวียนนะครับ มาเลี้ยงปลากันต่อนะครับ เนี่ยพอเราเปิดตรงนี้มาใช่ไหมครับ น้ำก็จะวนนะครับมาฝั่งนี้เลย ปลาก็จะไปออนอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ อ่ะแม่เดือนมาแล้ว
นี่ผักอันนี้ปลาก็กินนะลองโยนไหม
เอาสักนิดนึงอย่าโยนเยอะเดี๋ยวน้ำมันเน่าแม่เดือนบอกว่าลองให้ปลากินดู
อืม
อ่ะนี่นะครับ มันกินของเราแน่นะเอาไปพลึบ อ๋อพวกปลาตะเพียนเนี่ยนะกินมาเดือน
กิน
นั่นน่ะทับทิมก็ขึ้นมาตอดกันอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วางไว้แม่โอ้ยมาแล้ว ฉันชอบกินผักฉันชอบกินผักว่างั้น ก็ดีนะผักอย่างนี้เรามาให้ไก่กินได้นะครับ
อืม
กินไม่กินเดี๋ยวอีกเรื่องนึงถ้าเกิดเขาไม่กินก็เดี๋ยวค่อยเอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับ ก็โอเคนะแม่นะ
อืม
ไปแม่มาเลี้ยงปลาดิเดี๋ยวแม่จะได้เห็นของดีแล้วแม่โรยใกล้ๆนะเดี๋ยวจะเห็นปลาหมอยักษ์เดี๋ยวคอยดูนะ แม่เห็นไหมปลาหมออ่ะ เห็นไหมเนี่ยริมๆเนี่ยนั่นไงนั่นไงตัวเบ้อเร่อเลยนั่นน่ะเห็นยังนั่นน่ะ
โอ้ เห็นละเห็นละ
โอ้โห หัวนี่2 นิ้วอ่ะ ใหญ่ไหมแม่
อืม ตอนแรกมาเล็กๆนะ
ใช่มานี่ตอนปลายนิ้วก้อยเลยนะ
นี่ไงนี่ไง
ใหญ่ไหม
ดูท้องดิ
โอ้ยดูตัวทุกคน นั่นน่ะใหญ่ไหมแม่ดูดิ
อืม
โอ้โห โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย เราก็แบ่งผักนะครับก็จะมีเห็ดนะครับกับผักสลัดนะครับให้พี่สมพรไปนะคร
ใช่ อืม
ขอบัคุณ
บ
เอา
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
เอาข้าวโพดอ่อน
ครับ จะบอกพี่สมพรน่ารักเวลามีมะม่วงก็มะม่วงมาฝากเอาผักมาฝากเอากระเจี๊ยบมาฝากคือแบ่งปันกันกินน่ะ
ใช่ ใช่ อืม
เราก็เลยมีมิตรเยอะนะครับแถวนี้นะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะมิตร
ค่ะ มิตรภาพ
พูดไม่หมดพาขนลุก
อืม
<laughs> ก็นี่แหละอย่างที่กรุงเทพเราอ่ะเราก็มีเห็ดใช่ไหมเราก็กินไม่ทันเราก็แบ่ง
ใช่
มานี่เราเก็บ มันก็กินไม่ทันอยู่ดีเราก็แบ่งนะครับแบ่งปันกันนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลย
ใช่ เราก็จะบอกพี่สมพรบอกว่าถ้าเห็ดมันบานแล้วพี่เก็บไปกินเลยเพราะ
ใช่ประมาณนั้น
บางวันเรามาไม่ทันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันโรยก่อน
ดีกว่าโรยแล้วทิ้งไง
ใช่ครับผม
ให้พี่เขากินน่ะถูกต้องละ
อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับมาบ้านสวนอัปเดตไปหลายอย่างนะทำโน่นทำนี่เพิ่มล็อกเก็บพงเก็บผักกลับบ้านกันก็มีความสุขนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม ค่ะ
Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเพจพ่อฐาแม่เดือน
ค่ะ
บ้านสวนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพบใหม่คลิปหน้าครั
ค่ะ บ๊ายบาย
บ